สวัสดีครับพบกับเซกเกมมิ่งนะครับในวันนี้เราจะมาเก็บตกงาน Bushiroad Cardfest นะครับที่ผมไปมาก็จะเป็นไปแข่งงานWGP ครับซีซั่น1 2023 ของปีนี้นะครับก็ จะ เราก็จะเก็บตกงานนิดนึงอาจจะแบบภาพผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับเพราะว่าเดินทางไปก็นานแล้วแล้วก็ไปออกตั้งแต่ 3:30 ครับจากที่นี่ไปถึงนู่นนะครับก็ประมาณ8 โมงนะครับแล้วก็ต่อ BTS ขึ้นไปสำโรงแล้วก็ถึงเลยนะครับทีนี้ก็ เราจะมาดูว่าเรานั้นเสียเงินไปกับอะไรบ้างแล้วก็เจออะไรบ้างครับเป็นการเล่าประสบการณ์นะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดี นะครับเจอคู่แข่งที่ดีนะครับให้คำแนะนำแล้วก็ คำพูดแล้วก็การเล่นที่ดีนะครับแล้วก็สนุกเดือดมันๆมากเลยครับ โอเค มันจะมีคูปองนะครับในวันที่ 25 26 ที่ผ่านมาก็คือจะแลกการ์ดวันนี้จริงๆอะผมไม่ได้เล่นภาษาไทยแล้วแต่ว่า ผมน่ะ อยากเก็บไปเฉยนะครับเป็น Accel 2 ครับลูเคียนะครับ ก็ สวยระดับหนึ่งทีนี้ ผมน่ะอยาก เก็บไปเฉยนะครับผมก็เลยไป แลกมาเป็นคูปองแลกฟรีนะครับแลกที่บูธได้เลยแค่กดไลน์ ของไทยแวนการ์ดแล้วก็โชว์ให้เขาดูก็จะได้ใบนี้มา2ใบเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น เมื่อลงตอนลงทะเบียน WGP นะครับก็จะให้สิทธิ์แลกซื้อได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่า โปรโมเป็นแบบไหนแปลว่าแต่ว่าเขาปรับกฎมาว่าห้ามซื้อซ้ำนะครับผมก็เลย จริงๆอ่ะผมจะเอาลายนี้ กับเอวาแล้วแต่ว่าเอวา อีก2อีก เอวาหมดตรงหน้าผมพอดีเลยครับคิวนั้นปั๊บ sleeve เบอร์2หมดนะคะก็คือเอวาหมดเลยครับทีนี้ผมก็ได้เป็น2ลายนี้มาแล้วก็ Paymat เนี่ยผมไม่ได้ อยากใช้ไม่ได้สีอะไรผมก็เลยซื้อ2ลายนี้มาลายละ450นะครับเป็นDeluxe 2023นะครับแชมเปี้ยนนะครับก็นี้450ผม ไม่รู้ว่ามีกี่ซองแต่ว่าผมใส่ไปแล้ว46แล้วยังเหลือประมาณเนี้ยครับ น่าจะ70นะครับแล้วก็เป็นลายของเทอร์เกียนะครับที่ซื้อมาแล้วก็ อันเนี้ยมันจะเอาไปแลก ของบูธไทยได้ด้วยแต่ผมแลกเป็นอะไรไอตัวเมอร์เวด้ากับ อะไรนะ แลกล็อกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้รู้ skill ไม่ได้จำ skill ก็แบบมีอะไรก็แลกก็แลกไปอะไรงี้ครับก็ไม่ได้ซีอะไรก็เอาเป็นใบเสร็จมานะครับ ตาแรก ขออนุญาตต้องเปิดดูนิดหนึ่งครับว่า สิ่งที่บันทึกไว้นั้นเจอกับอะไรบ้าง นะครับ นะฮะอ๋อโอเคครับ ตาแรกเนี่ยเปิดมาเจอ Maelstrom นะครับอันนี้เป็นบันทึกที่ผมบันทึกไว้ผมเผื่อผมลืมนะครับแบบบางทีตื่นเต้นหรือว่าเดินทางด้วยความเหนื่อยล้าอะไรครับอย่างตาแรกที่เจอใช่ไหมก็จะเจอเป็น Maelstrom นะครับแต่โต๊ะหนึ่งโต๊ะจะนั่ง3คู่ก็คือ6คนโต๊ะนั้นเหมือนนั่งรวมญาติ10 ปีเลย ซ้ายเล่น Maelstrom ขวาเล่น Overlord นะครับตรงข้ามผมก็เล่น Maelstrom ส่วนซ้ายกับขวานี่ฝั่งนั้นเล่น อุกกาบาตนะครับส่วนฝั่งขวาเล่นงูฝั่งงูนี่เคยเจอกันตอนไปแข่งทีมเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วด้วยนะครับแต่เขาจำผมไม่ได้ผมจำก็ได้ครับจำได้ดีเพราะงูมันน่ากลัวนะ <laughs> เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เล่นแล้วทีนี้ก็คือถ้าเอาตามรูปเกมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ต้องขอดูด้วยนิดนึง ตามรูปเกมก็คือ พอคือได้ฟาร์ม พอได้ฟาร์มมาสักพักเนี่ย แล้วทีนี้ เขาไอยุงมันไม่ค่อยขึ้นแล้วตัวเล่นนะเขาไม่ค่อยมีนะครับแล้วตอนผมขึ้นเกียร์3ผมได้ตก over ก่อนผมได้ออกนะผมได้ออก over ทีนี้ก็เขาก็เลยกดดันมือเขาก็ต้องมากาด เรียนด้านข้างผมเอาซิลเวอร์ทอลูเอาผมเอาลูเคียไปเล่นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ผมเอาลูเคียไปเล่นไปแข่งครับไปเล่นอะไรประมาณนี้ ครับก็แบบเดี๋ยวผมถ้าใครอยากดู deck list เดี๋ยวผมแปะ decklog ไว้ข้างล่างก็ได้ครับเป็นแค่แนวทางนะคือผมก็จับตามเท่าที่ผมมีแล้วคิดว่าประมาณนี้เล่นได้แล้วก็ปรึกษากับคนเพื่อนๆน้องๆในกลุ่มว่าประมาณนี้ดีไหมเล่นแบบไหนอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะ แล้วก็ พอได้ฟาร์มครับแล้วก็ได้ออก over trigger ก็ทีนี้ก็เลยได้กระหน่ำหน่อยครับแล้วก็ได้ clean sweep มาเคลียร์บอร์ดเขา1ทีนะครับก็เลย โอเคเล่นแบบพอ control ได้แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ผมก็ชนะไปนะครับก็เขาก็ ชื่นชมมาบอกลูใครบอกลูเคียอ่อนแล้วก็เก่งเหมือนกันนะครับอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าจริงๆมันก็ ไม่ได้เป็น เร็วหรือว่ามีป้องกันมีอะไรขนาดนั้นแค่ว่า มันเป็น deck ที่แบบมือเท่าทุนนะมันเอามือยัด soul ตอนทำเกมแล้วพอจบเอา rear guard 2ใบเข้า soul จั่วหนึ่งมันก็เท่าเดิมแบบมันเท่าเดิมเลยมันไม่มี skill แบบบวกได้จั่วเพิ่มหรือเงี้ยมันจะมีแบบ boost hit ได้จั่วเพิ่มเราก็ต้องใส่ตัวเก็บ drop ไปอะไรประมาณเนี้ย เขาก็บอกเก่งอยู่เลยบอกว่าอ๋อพอผมได้ออกโมมันแล้วต้นเกมผมพอ control ได้ก็เลยชนะนะครับต่อไปตาที่2ตาที่2น่าจะเป็นลูทิเซียถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตาที่2เนี่ยเจอลูทิเซียครับก็คือเล่นกันสนุกมากเดือดมากๆเลยแล้วแบบผลัดกันไปมาผมจะแพ้แล้วผมก็แบบ ออก Final Heal ออก over อะไรเงี้ยครับผมก็ตีเขาตีกันไปตีกันมาจนแบบ deck เขาเหลือ2ใบแล้วครับทีเนี้ย ผมหน้ากากไม่พอผมชะล่าใจที่แบบไม่ยืม front ของ น้องไปครับก็คือ front แบบ shield บวก 5,000 อะไรเงี้ยไม่ได้ยืมไปทีนี้ shield อ่ะมันขาด นิดเดียวครับคือถ้ากาดฝั่งนี้พออีกฝั่งก็คือพอเลย ข้างละ 58,000 หรือ 53,000 เนี่ยผมจำไม่ได้คือ deck เขาเหลือ2ใบ van เขาตีไม่ได้คือถ้าผมกาด2ข้างนี้พอผมสวนปุ๊บ เขาแพ้ได้เลยเพราะผมทำ4 wave ได้ผมแบบ cost กับทุกอย่างอะไรพออยู่ในนี้หมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ PG ผมไม่ขึ้นสักใบเลยครับแล้วก็ฮิวหมด over หมดแล้วทีนี้ shield หาขาดน่าจะขาดประมาณ 25,000 นะครับอีกข้างหนึ่งกาดไม่พอเขาเอา rear ตีข้างละ 53,000 แรงนะครับแรงก็ เขาก็บอกโหสนุกมากเดือดกว่าจะเอาลงได้เขาก็ฮิวผมก็ฮิวก็แบบผัดกันไปกันมาอย่างเงี้ยนะครับก็สนุกเขาสนุก แต่ตาที่2ผมแพ้ครับแล้วก็ไปตาที่3ก็เป็น CO อันนี้จริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะบูลลี่ไม่ได้อยากจะพูดถึงเลยนะคือ ไม่ได้อยากจะพูดในเชิงนั้นพูดงี้ดีกว่าผมบอกไว้ก่อน ตาที่3เนี่ยเจอ CO เนี่ย ได้ออก trig กับตก trigger ตลอดเลยครับ2ได้นี่แตกดอคีดอฮิวฮิวคีคีดอตลอดเลยครับ คือแบบ ทั้งขาไปขากลับไว้นะเขาทำเกมใส่เราเขาก็ได้ออก trigger ผมตีทำเกมเข้าไปเขาก็ตก trigger ไม่1ใบก็2ใบตลอดผมแบบเหลือใบเดียวที่เขายังไม่ออกคือ over trigger เลยอ่ะคือแบบ จากที่มือเขาแบบ CO ทำเกมได้ก็จริงครับแต่จากที่มือน้อยอ่ะ ตก trig draw ได้ออก draw ออก heal นี่เขาแบบ control ตั้งแต่ต้นปุ๊บสบายเลยผมนี่ ไม่มีตัวให้ค่อย retire จริงแบบไม่ต้องแคร์ rear guard อะไรเงี้ยแต่แบบ ไม่ไหวครับการไม่ไหวจริงๆก็คือแบบ2 trig แตก2 trig แตกตลอดเลยครับผมแบบ ก็ตามระเบียบครับก็โดนฟุ่ม6 dam สบายใจไปเลยฮะ แล้วก็ทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่า เขาประกาศว่าถ้าใครต้องการที่จะ drop อ่ะก็คือคนที่แพ้3ครั้งหรือว่าคิดว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้า top 16แล้วสามารถไปขอ drop แล้วก็รับซอง promo ได้เลยนะครับทีนี้ ผมก็เลยถามจัดว่า อันนี้คือ ทำอะไรต่อหรือแบบ drop มันมีความหมายยังไงครับอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่า ถ้าแพ้ไม่เกิน2ครั้งอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะเข้า top 16เนี่ยก็ไม่ต้อง drop ก็ได้ครับก็นั่งเล่นนั่งแข่งไปก่อนก็ได้ อะไรประมาณนี้แต่ถ้าแพ้3ครั้งแล้วก็คือแนะนำว่า drop ดีกว่าเพราะว่าจะแพ้หรือจะชนะเนี่ยมันก็ไม่ติด top 16อยู่แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบไปแข่งคัดเหลือให้ top 8อะไรประมาณนี้ผมก็ อ๋อผมแพ้ไป2ครั้งแล้วถ้าผมชนะอีก3ตารวดเนี่ยผมอาจจะมีสิทธิ์แค่แบบอยากติด top เฉยๆอาจจะมีสิทธิ์เฉยๆ ก็เลย ลองดู ตาที่4ครับตาที่4ก็ไปเจอ เวียแมนบูสนะครับเวียแมนบูสก็ เดือดครับเดือดมากคือ ต่างคนต่างได้ออก trigger แล้วก็บุกตีใส่กัน4 wave 4 wave แบบเดือดมากเลยครับเดือดแบบ ผมจะตายแล้วแต่แบบผมตกโอ trig ปุ๊บผมหยุดแล้วผมก็สวนแล้วก็สวนกันไปสวนกันมาแต่ถ้าตานั้นเขามี Persona Ride สักทีนึงเนี่ยผมแตกเลย แต่เขาก็ได้ออก over เหมือนกันนะเขายืน van บวกหมื่นบวกคีตลอดจนจบ fight แล้วผมก็แบบ โหแบบกว่าจะรอดมาได้กว่าจะสวนเขาได้แต่ ผมมี Persona Ride ทุกตาแต่ว่า เกรด3เต็มมือเหมือนกันเกรด3แบบ3-4ใบแบบจะกาดไม่พอแล้วแต่ตานั้นเขาไม่มี Persona Ride พอดีก็เลย ตาถัดไปสวนได้ก็เลยชนะมาได้ครับเลิกเกือบโต๊ะสุดท้ายเลยแบบแข่งยังไม่จบสักทีเขารายงานผลกันแบบจะหมดแล้วนะครับก็สนุกมากครับก็ได้คำแนะนำมาดีครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับก็คือ เขาแนะนำว่าเราอ่ะต้องแบบเหมือนถ้าตัวนี้ boost hit มี skill หรือตี hit มี skill อะไรเงี้ยเราต้องบอกเลยอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้รังเกียจไม่ได้บูลลี่หรือว่าแบบรู้สึกไม่พอใจนะผมแค่ก็มองว่า อ๋อก็โอเคครับผมไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่ที่เขาแนะนำมาก็ ถูกส่วนหนึ่งไม่ถูกส่วนหนึ่งนะแต่ก็ผมมองไปเป็นกลางคือ มันเป็นการเหมือนเพิ่มตัวเลือกให้คู่ต่อสู้ตัดสินใจว่าจะการ์ดหรือจะปล่อยฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ boost hit หรือ hit มี skill อะไรเงี้ยเขาก็จะได้แบบ มีโอกาสที่ในการที่จะคิดนิดนึงอะไรประมาณนี้ผมก็มองว่า อ๋อโอเคครับก็ประมาณนั้นผมไม่ได้ซีอะไรก็แต่มันมากครับ พอตัดนี้จบปุ๊บตาที่5ผมชอบคนนี้มากเลยคนนี้เขาบอก เจออะไรมาบ้างครับเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังเจอนี่เจอนี่เจอนี่มา ผมนี่เจอแต่ deck stride ครับอะไรเงี้ยให้ meta ครับไปตบกันเองปุ๊บแต่ว่าคือกองที่เขาวางอะ แม่งมีอย่างเงี้ย มีตรงเนี้ยวางอยู่ผมก็เอ้ยโทเค็นหรือเปล่าเพราะ ride deck มันอยู่ตรงนี้ ผมว่าเอ้ยโทเค็นหรือเปล่าจังหวะเขาสับ deck ครับ เกรด1 boost 09ตกมาเป็นไอตัว boost hit เก็บ drop 2อ้าว โคโนเจ็ตผมรู้เลยอ๋อโคโนเจ็ตแล้วบอกว่าให้ meta ไปกบกัน deck คุณก็ meta มานะเจอผมเนี่ย ก็ พยายามกักเกตสู้แบบยื้อจนถึงที่สุดแล้วฮะแต่ว่าเขามีจีจี้3ใบแล้วก็มีตัวเก็บ drop มา boost ตีผมตลอด ผมก็เลยแบบ คงไม่ไหวแล้วสินะแต่ว่ามือกาดเขาหมดแล้วนะแต่แค่ว่าตอนผมจะบุกกลับเขาว่าผมตีไม่ถึง4 wave เฉยๆแค่นั้นเองไม่งั้นนะถ้าผมตี4 wave แล้วได้ออกสักทิ้งหนึ่งเขาอาจจะแตกเลยก็ได้เพราะผมตีเขาไป3 dam 4 dam แล้วตอนที่ว่าผมตัดสินใจขึ้นเกรด3อ่ะคือผมมาโดนตีไป4แล้วไง แล้วทีนี้ปุ๊บ พอขึ้นเกรด3ทำ skill แบบเก็บ rear guard 2ใบจั่วปุ๊บดันจั่วได้ over ครับคือถ้าผม ไม่สมมติว่าจั่วได้ใบอื่นอ่ะแล้วใบต่อไปเป็น over ตกปั๊บผมก็ยังหยุดเขาได้ไงเพราะ over เขาอยู่ในมืออยู่แล้วผมก็แบบโอ้แบบมันเป็นจังหวะการครับนิดเดียวจริงๆก็ กาดพอนะครับแต่ว่าเขาไปได้ออกคีหนึ่งข้างข้างนั้นอะกาดไม่พอผมก็เลย ยอมเลยครับไม่เป็นไรก็ กลายเป็นแพ้3ชนะ2ผมก็เลยไปขอ drop เลยครับ พอขอ drop ปุ๊บทีนี้ ผมเห็นตั้งราคาการซื้อFR ครับ rate FR trigger เนี่ยที่เป็นตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่อะไรเงี้ยผมก็แบบไปสุ่มมาแล้วก็ได้คนนี้ครับท่านาม เดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปให้ดูนี่ ขายจริงๆก็ น่าจะถึง 4,000นะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะ ไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเปิดมาผมได้ฟอนต์ไง ผมได้ฟอนต์แล้วทีนี้ผมแบบ ฟอนต์เห็นฟอนต์แล้วเขาขายกันถูกตอนแรกผมจะไปขาย1,000แล้ว อันนี้ก็ เรื่องราคาน่าจะพูดได้นะครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ข้างนอกน่าจะตั้งรับประมาณ10,000 เยนหรือ10,000 เยนก็ประมาณ 2,600ก็เอางี้ดีกว่าอย่างต่ำไปละ 3,000 ถ้าราคาไทยนะถ้าเปิดได้ character ไม่ว่าจะเป็นคีดอฟอนต์อะไรพวกเนี้ย ก็โทมาริผมเห็นใบละ 4,000 อ่ะไอ้ตำรวจอ่ะ ทีนี้ผมก็ขายไปได้ประมาณนี่ ผมก็เสียดายอยู่นิดนึงก็คืออาจจะขายได้4อะไรประมาณนี้นะสำหรับผมนะแต่ว่าผมอะร้อนเงินไม่หน่อยใจร้อนแต่ว่าได้มาเท่านั้นน่ะ ก็ถือว่าผม ได้ค่าสลิปนี้ฟรีได้ค่ารถกลับบ้านแล้ว เนี่ยครับก็ดังนั้นพอได้จำนวนเงินนิดนึงในการ ขายคุณไรกะไปก็ผมก็ไปซื้อ จริงๆมีโคนันอีกกล่องหนึ่งผมก็ไปซื้อนี้มาไปซื้อซองคุมใส่ไซส์แวนอีก2ชุดแล้วก็ไปซื้อ trigger skill อีกนิดหน่อยก็เสียไปประมาณ 1,600 1,700ประมาณนี้อันเนี้ยกล่องนี้200อันนั้นอีก700ใช่ไหม900 900เสียประมาณ900แล้วก็อันนี้900ก็คือประมาณเนี่ย17 18ประมาณเนี้ยแต่ว่าผมได้มานี่ไง25พอผมได้มา25ผมก็เอ้าโอเคดิเพราะค่ารถอะไรก็เหมือนหักลงไปในนั้นผมก็ กลับบ้านพอมีเงินนิดนึงก็โอเคครับถึงไม่เป็นไรก็เหมือนว่ามาได้แข่งฟรีก็ถือว่าผมสุ่มกาชาดีครับยังมีดวงอยู่ครับขอบคุณคุณเลยไก่ครั้งด้วยนะครับไว้ครั้งหน้าถ้าไปเดี๋ยวจะพยายามเก็บตกภาพมาให้มากกว่านี้ครับทีนี้คือผมไปคนเดียวมันไม่มีคนที่จะแบบช่วยถ่ายแล้วผมพูดหรืออะไรเงี้ยผมก็ได้ประมาณเท่านี้ได้เป็นแค่ภาพนิ่ง มาให้เห็นโชว์แล้วก็นั่งคุยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ว่า จะเป็นคลิปแบบไหนหรืออะไรก็เดี๋ยวตรงนี้อาจจะพักไปก่อนเพราะว่าเข้าวงการนี้แล้วเริ่มแห้งครับไม่ได้เติมบูธใหม่นะครับอาจจะแบบพักๆไป หลายช่วงเลยนิดนึงแล้วก็ ถ้าอยากจะดูคลิป battle หมายถึงว่า กลุ่มที่มีแบบ Vanguard Overdress อะไรบ้างแบบอยากจะให้มาเจอมา battle กันอยากจะเห็น concept ของการจัด deck หรือข้อคิดแบบว่า จัดแบบนี้ต้องเป็นแบบไหนเจอแบบนี้รับมือยังไงหรือว่าโครง deck หรือการวิเคราะห์อะไรก็ ทักทายกันมาได้นะครับช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนานหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไม่ใช่ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อ ขี้เกียจครับขี้เกียจลงคลิปไปนิดนึงนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ